สวัสดีนะคะคุณผู้ชมทุกท่าน สี่ร้อยหนึ่ง นี้นะคะ ก็อยู่ในตอนที่มีชื่อว่าแมงป่องยักษ์โบราณนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อได้เลยนะคะ การเปลี่ยนเจ้าของของแมวขโมยตัวน้อยยากที่จะเปลี่ยนลักษณะนิสัยของมันได้ โดยใช้การพยากรณ์อีกครั้ง เย่หยานหยูมองมันชี้ทิศทาง ท่าทีเชื่อมั่นอย่างมาก ตั้งแต่ที่นางพบกับแมวขโมยตัวน้อย ดวงของเย่หยานหยูในซากปรักหักพังนี้ก็ยอดเยี่ยมยิ่งนักการค้นพบหุบเขาแห่งนี้เองก็เป็นการชี้ทางของแมวขโมยตัวน้อย ในใจของนางนางได้นับแมวขโมยตัวน้อยเป็นแมวนำโชคของนางไปแล้ว เจ้าเฟิงท่าทีไร้ความรู้สึกตามหนึ่งคนหนึ่งแมวไป จากเส้นทางที่แมวขโมยตัวน้อยบอก เบื้องหน้าได้ปรากฏทุ่งหญ้าสีเขียวอมน้ำเงิน ให้สวรรค์ในบริเวณนี้เต็มไปด้วยความตื่นตัว วัชพืชบางส่วนกระทั่งสูงเท่าตัวคนคนหนึ่งหรือสองคนได้ ส่วนลึกของทุ่งหญ้าได้ปรากฏเสียงคำรามของสัตว์ปีศาจขึ้นตามด้วยเสียงฝีเท้าหนักหน่วงที่สั่นสะท้านไปถึงดวงวิญญาณ ดวงตาเทพเจ้าของเจ้าเฟิงได้มองเห็นไปก่อนหน้าแล้ว รับรู้ได้ถึงร่องรอยของฝูงสัตว์ปีศาจที่แข็งแกร่ง หากเขามาตัวคนเดียวย่อมหวาดกลัวละล่าถอยไป ควรรู้ว่าในซากปรักหักพังสือเฉิงนี้ ฝูงสัตว์ปีศาจส่วนมากมักจะสามารถต่อกรกับขั้นนายเหนือแท้ได้ ไม่ต้องเอ่ยถึงในหุบเขาลึกลับนี้เลย แต่ทว่าบัดนี้มีเย่หยานอยู่ยอดฝีมือขั้นนายเหนือแท้คอยชี้นำ เจ้าเฟิงย่อมไม่ต้องเป็นกังวลเพียงเข้าไปในเขตทุ่งหญ้าหนึ่งร้อยหลา เบื้องหน้าก็พลันเต็มไปด้วยเสียงคำรามของวัวเหล็กที่สูงหลายฟุต เบื้องหลังปรากฏเขาเหล็กแหลม ร่างกายแข็งแกร่งจนไม่อาจจินตนาการ ทุกการเคลื่อนไหวของมันได้ทำให้พื้นดินสั่นสะท้าน วัวคลั่งหลังเหล็ก มีสายเลือดสัตว์อสูรโบราณอยู่เจือจาง พลังแข็งแกร่ง นิสัยก็ดุร้าย สามารถบดขยี้สัตว์ปีศาจในระดับเดียวกันจนตายได้ โดยเฉพาะยามที่มันคลั่ง จะกระตุ้นพลังสายเลือดในกาย พลังต่อสู้เพิ่มขึ้นหลายเท่า เจ้าเฟิงรับรู้ถึงตัวตนของสัตว์ปีศาจหายากเบื้องหน้า วัวคลั่งหลังเหล็ก เป็นสัตว์ปีศาจที่ล้ำค่าหายากที่ได้สูญพันธุ์ไปจากทวีปบุปผาครามไปแล้ว ปรากฏอยู่เพียงในบันทึกโบราณ หรือเชื้อสายที่ไม่บริสุทธิ์บางส่วน วัวคลั่งหลังเหล็ก ฝูงนี้มีพลังต่ำที่สุดเทียบได้กับขั้นมนุษย์แท้ หลายตัวมีพลังขั้นผู้วิเศษแท้ และวัวคลั่งหลังเหล็กที่แข็งแกร่งที่สุด พลังต่อสู้เข้าใกล้ขั้นนายเหนือแท้เป็นราชาของฝูงพวกเจ้าเฟิงได้ลุกลานเข้าไปในอาณาเขตของวัวคลั่งหลังเหล็กเหล่านี้ พวกมันจึงเริ่มโจมตีอย่างบ้าคลั่งในทันที วัวคลั่งหลังเหล็กมากกว่าหนึ่งร้อยตัวสร้างแรงสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหว ฝุ่นฟุ้งกระจายพุ่งตรงมายังพวกเจ้าเฟิงทั้งสาม เย่หยานหยูเผยรอยยิ้มใจเย็น มือขาววาดออก แสงจันทร์สีอ่อนได้พุ่งออกเป็นละลอกคลื่นไปเบื้องหน้า ส่องประกายแสงแหลมคมถึงตายที่กลางอากาศ จากฉากหน้าการโจมตีของเย่หยานอยู่นั้นราวกับหลอดที่ไหลอย่างลื่นไหล งดงามอ่อนโยนไม่มีพลังอำนาจมากมายแต่อย่างใด แต่ทว่ารูม่านตาของเจ้าเฟิงกลับหดเล็กลง ปรากฏเศษเสี้ยวความตื่นตะลึงขึ้น ในงานชุมนุมเซียนมังกรในอดีต การต่อสู้ระหว่างหยูเทียนห้าวและซินอู๋เหินก็ดูเรียบง่าย แต่ทว่าการควบคุมพลังและความแม่นยำกลับมีมากจนถึงขีดสุด ทุกการกระทำทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยแก่นแท้ที่พิเศษ สามารถเข่นฆ่าผู้ที่อยู่ในขั้นเดียวกันได้ราวกับมดปลวก สถานการณ์นั้นได้คล้ายคลึงกับความสามารถที่ไม่ธรรมดาของเย่หยานหยู วัวคลั่งหลังเหล็กจำนวนมากที่พุ่งเข้ามาอย่างบ้าคลั่ง เพียงถูกแสงจันทร์ที่ราวกับประหลอดนั้นวาดผ่าน ร่างก็พลันชะงักแข็ง เสี้ยววินาทีต่อมา โลหิตได้พุ่งกระฉูดออกจากรูขุมขนของวัวคลั่งหลังเหล็กนับสิบ อาบย้อมร่างกายของพวกมันจนเป็นสีเลือด ล้มลงและสิ้นชีพ บางทีหากเป็นผู้อื่นคงไม่อาจจะล่วงรู้ได้ แต่ดวงตาเทพเจ้าของจ้าวเฟิงสามารถเก็บได้ทุกรายละเอียด แสงประหลอดสีซีดเหล่านั้นได้ผ่านชั้นผิวหนังและรูขุมขนของวัวคลั่งหลังเหล็ก เข้าไปทิ่มแทงอวัยวะภายใน หรืออีกนัยหนึ่ง วัวคลั่งหลังเหล็กแต่ละตัวได้ถูกแสงจันทร์ที่ไม่อาจจะมองเห็นฉีกกระชากภายในจนแหลกเละ แม้ว่าผิวชั้นนอกของพวกมันจะแข็งแกร่ง แต่เมื่ออวัยวะภายในได้ถูกทิ่มแทงจากรูเล็กๆทั่วร่างของมัน มันย่อมไม่มีหนทางต่อต้าน ภายใต้หนึ่งกระบวนท่าของเย่หยานหยูได้ทำให้วัวคลั่งหลังเหล็กนับสิบสิ้นชีพไปได้ นับว่าน่ามหัศจรรย์ยิ่งนัก หากเปลี่ยนเป็นจ้าวเฟิง เด็กหนุ่มย่อมไม่มีทางทำเช่นนี้ได้ เพราะพลังป้องกันกายภาพของวัวคลั่งหลังเหล็กเหล่านี้แข็งแกร่งอย่างมาก ฝ่ามือหนึ่งหรือหนึ่งการมองจัดการได้หนึ่งตัวก็นับว่าดีมากแล้ว แต่หากจะคิดว่าใช้หนึ่งกระบวนท่าในเสี้ยววินาทีจัดการพวกมันได้นับสิบ กระทั่งขั้นนายเหนือแท้ทั่วไปยังไม่อาจทำได้โดยง่าย หนึ่งกระบวนท่าของเย่หยานอยู่ฆ่าชีวิตของวัวคลั่งหลังเหล็กไปจำนวนมาก ได้สร้างความหวาดกลัวและกราดเกรี้ยวขึ้นให้พวกมันในทันที วัวคลั่งเหล่านั้นเมื่อเห็นพวกเดียวกันตายไปหลายตัว ดวงตาพลันกลับกลายเป็นสีแดงก่ำ ร่างกายส่องประกายสีแดงดำ ท่าทีบ้าคลั่งกระหายเลือด พลังต่อสู้เพิ่มขึ้นในทันที วัวคลั่งหลังเหล็กเสียสติไปแล้ว พลังต่อสู้จะเพิ่มขึ้นหลายเท่า จ้าวเฟิงรับรู้ได้ถึงแรงกดดันเป็นอย่างมาก ร่างกายรู้สึกติดขัดเล็กๆ หลังจากที่ฝูงวัวคลั่งหลังเหล็กบ้าคลั่ง มันนับว่ามีพลังเพียงพอที่จะต่อกรกับขั้นนายเหนือแท้ได้ และราชาวัวคลั่งหลังเหล็กที่สูงกว่า หกถึงเจ็ด หลา ก็พลันส่งเสียงคำรามที่ทำให้พื้นดินสั่นสะท้านออกมา สร้างพายุสีเขียวแดงอมดำขึ้น พลังต่อสู้เทียบเคียงได้กับขั้นนายเหนือแท้ หากเป็นจ้าวเฟิงเด็กหนุ่มย่อมหนีไปหลบซ่อนอยู่ไกลๆ ไม่คิดที่จะต่อสู้กับอีกฝ่ายตรงๆ เย่หยานอยู่แย้มยิ้มงดงาม เรือนร่างอรชรในอาภรณ์สีฟ้า ที่ไร้ซึ่งรอยฝุ่นผงใดๆ ได้พลิ้วกายตรงไปยังร่างของราชาวัวคลั่งหลังเหล็กตรงๆ คลื่นแสงจันทร์ได้ส่องประกายออกจากร่างของเย่หยานหยู ทำให้นางดูราวกับเป็นเทพธิดาจันทรา ส่องประกายเจิดจรัสเคียงข้างมวลหมู่ดารา แรงกดดันทรงพลังมหาศาลได้กดทับลงไปยังร่างของราชาวัวคลั่งหลังเหล็ก แมวขโมยตัวน้อยกระโดดโลดเต้นอย่างตื่นเต้น วาดแส้อสรพิษโลหิตลึกลับ มัดร่างใหญ่โตของราชาวัวข้างหลังเหล็กดูดกลืนโลหิตของมัน เป็นเช่นนี้นี่เอง เจ้าเฟิงเผยสีหน้าเลื่อนลอยออกมา ราชาวัวข้างหลังเหล็กนั้น แม้ว่าจะระเบิดพลังที่เทียบเคียงได้กับขั้นนายเหนือแท้ออกมา แต่ทว่าหากเย่หยานอยู่จะฆ่ามันก็นับเป็นเรื่องง่ายได้ ทว่าแส้อสรพิษโลหิตลึกลับของแมวขโมยตัวน้อย พลังของมันสามารถพัฒนาขึ้นได้ หลังจากที่ดูดกลืนสายเลือดที่แข็งแกร่งเข้าไป ยิ่งพลังสายเลือดที่ดูดกลืนไปแข็งแกร่งเท่าไหร่ ความสามารถของแส้อสรพิษโลหิตลึกลับและจิตวิญญาณของมันก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ทุกวันนี้พลังของแส้อสรพิษโลหิตลึกลับนี้ได้เหนือกว่าอาวุธชั้นจิตวิญญาณระดับกลางทั่วไปแล้ว กระทั่งเหนือกว่าคันศรหลัวซุยของเจ้าเฟิงอยู่เล็กๆ เจ้าเฟิงนำมือไปวางบนบัวดำ เรียกหุ่นเชิดศพทั้งสองออกมา ให้พวกมันกลืนกินเลือดเนื้อของวัวข้างหลังเหล็กเข้าไป ในยามนี้พลังต่อสู้ของหุ่นเชิดศพทั้งสองได้อยู่ในขั้นผู้วิเศษแท้ระดับสุดยอด หากกลืนกินเลือดเนื้อที่มีสายเลือดโบราณจางๆอยู่เข้าไปย่อมส่งเสริมพวกมันได้มาก เย่หยานอยู่เหลือบตามองเล็กๆทว่าไม่ได้เอ่ยถาม สำหรับนางวัวข้างหลังเหล็กเหล่านี้ หรือหุ่นเชิดศพของเจ้าเฟิงต่างก็นับเป็นเพียงมดปลวก ลำบากเพียงดีดนิ้วในการกำจัด ชั่วขณะต่อมาโลหิตของราชาวัวข้างหลังเหล็กได้หายไปจนหมด เหลือเอาไว้เพียงร่างของวัวข้างหลังเหล็กนับร้อย แมวขโมยตัวน้อยดูดกลืนโลหิตเข้าไปจนเต็มเปี่ยม แสดงท่าทีเย่อหยิ่ง นำทางต่อไปเบื้องหน้าทำให้เย่หยานอยู่หัวเราะครั้งแล้วครั้งเล่า เจ้าเฟิงสีหน้าไร้อารมณ์ ตลอดทางดวงตาเทพเจ้าได้ค้นพบวัสดุโบราณล้ำค่าบางส่วนให้เด็กหนุ่มไปเก็บ เย่หยานอยู่นำอยู่เบื้องหน้า ปลิดชีพสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งบางส่วน เจ้าเฟิงได้รับผลพลอยได้อยู่บ้าง ร่างของสัตว์ปีศาจที่ทรงพลังเหล่านั้น ชิ้นส่วนบางอย่างในศพของพวกมัน หากนำไปยังทวีปบุปผาคามอาจจะกล่าวได้ว่าไม่อาจจะประเมินค่าได้ เจ้าเฟิงเริ่มเก็บของน้อยลง รู้สึกไม่พอใจที่ช่องเก็บของมิติของตนเองมีที่ไม่มากนัก เย่หยานอยู่ตาสูง มีเพียงวัสดุที่ล้ำค่าอย่างมากจึงจะเก็บไป ชัดเจนว่าสภาพแวดล้อมในสำนักของนาง ในด้านของทรัพยากรนั้นมีมากมาย เมื่อเทียบกับสิบยอดสำนักแห่งทวีปแล้วยังเหนือกว่านับสิบเท่า สถานที่บางแห่ง พื้นเบื้องหน้าได้สั่นสะท้านเล็กๆ เสียงกรีดร้องที่แทบจะทิ่มแทงภูเขาและชั้นเมฆามา พร้อมกับกลิ่นอายที่น่าสะพรึงพรึงอย่างไม่อาจจะอธิบาย โลหิตในกายของเจ้าเฟิงสั่นสะท้านเล็กๆ ปานจิตวิญญาณราวกับถูกกดทับ พลังสายเลือดรับรู้ได้ถึงบางอย่าง กลิ่นอายสายเลือดโบราณบริสุทธิ์กว่าวัวข้างหลังเหล็กนับสิบเท่า หัวใจของเจ้าเฟิงกระตุกวูบ ตั้งแต่ที่เข้ามาในซากปรักหักพังสือเฉิงนี่เป็นครั้งแรก ที่เขารู้สึกถึงกลิ่นอายของสัตว์ปีศาจและสายเลือดโบราณที่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ส่วนลึกของทุ่งหญ้า เบื้องหน้าถ้ำขนาดใหญ่บนภูเขาได้ปรากฏร่างของมนุษย์จำนวนมากกับแมงป่องยักษ์สีดำสนิทที่ตัวใหญ่โตราวกับภูเขาขึ้น ทั่วทั้งร่างของแมงป่องยักษ์สีดำราวกับสร้างขึ้นมาจากโลหะ ส่องประกายโลหะเย็นเยียบ ต้านทานการโจมตีจำนวนมาก ปรากฏประกายไฟขึ้นทั่วร่าง การโจมตีของผู้ฝึกตนขั้นผู้วิเศษแท้บางคน ไม่แม้แต่จะทิ้งร่องรอยเอาไว้บนร่างของมันได้ ร่างจำนวนมากณที่แห่งนั้นได้รักษาระยะห่างกับเป้าหมายเอาไว้อย่างเหนียวแน่น การโจมตีไม่ต่อเนื่องอย่างเห็นได้ชัด ในที่แห่งนั้นได้ปรากฏศพจากตำหนักมารจันทราและตำหนักผาดำขึ้นสี่ห้าศพ ทุกคนระวังด้วย แมงป่องยักษ์โบราณนี่มีพิษ ผู้ที่มีพลังต่ำกว่าขั้นแก่นก่อกำเนิดเมื่อสัมผัสจะตายทันทีต้องรักษาระยะห่าง ชายหนุ่มจมูกดำชื่อกุ้ยนำอัจฉริยะจากตำหนักผาดำต่อสู้กับแมงป่องยักษ์โบราณ ข้างกายชื่อกุ้ยคือชายหนุ่มชุดสีเลือดจากตำหนักมารจันทรา สองยอดฝีมือขั้นนายเหนือแท้ร่วมมือกันต่อกรกับแมงป่องยักษ์โบราณ แต่ทว่าก็ยังไม่อาจจะได้เปรียบ หากไม่ใช่เพราะอัจฉริยะจากตำหนักผาดำมีซากศพโครงกระดูกและภูตผีอยู่จำนวนมากที่สามารถต่อต้านพิษได้ น่ากลัวว่าจะไม่มีผู้ใดสามารถต่อกรกับแมงป่องยักษ์โบราณได้ ในยามนี้ เย่หยานอยู่และเจ้าเฟิงได้มาถึงอย่างเงียบงันมองสถานการณ์ ระดับพลังสายเลือดของแมงป่องยักษ์โบราณนี่สูงส่งนัก ยอดฝีมือขั้นนายเหนือแท้สองคนกับอัจฉริยะมากมายเพียงนี้ร่วมมือกัน แต่ว่าก็ยังไม่อาจจะได้เปรียบ เจ้าเฟิงรักษาสีหน้า แมงป่องยักษ์โบราณนั้นกระทั่งขั้นนายเหนือแท้ทั่วไปยังไม่กล้าที่จะต่อกรด้วยตรงๆ หากเปลี่ยนไปเป็นเจ้าเฟิงจะมีกี่ชีวิตก็คงไม่พอ มีเพียงแค่ชื่อกุ้ยจากตำหนักผาดำที่ควบคุมโครงกระดูกลายเงินขั้นนายเหนือแท้ รวมทั้งวิญญาณที่มีพลังต่อสู้เข้าใกล้ขั้นนายเหนือแท้อย่างมากอีกสี่ห้าตน เข้าดึงดูดความสนใจของแมงป่องยักษ์โบราณ จึงสามารถโจมตีต่อได้ มีเพียงแค่ภูตผีเหล่านี้ที่ไม่มีหวาดไม่มีความหวาดกลัวพิษของแมงป่องยักษ์ หลังจากที่เย่หยานอยู่มาถึงก็ได้เผยสีหน้าย่ำแย่ออกมาอย่างช่วยไม่ได้ แมงป่องยักษ์โบราณนี่ระดับของสายเลือดสูงส่งนัก กระทั่งเหนือกว่าอัจฉริยะส่วนมากที่เข้ามาในซากปรักหักพังสือเฉิงไปอย่างมาก นอกจากนั้นมันยังระมัดระวังตัวอยู่ในระดับหนึ่งไม่ได้ทุ่มสุดตัวจริงๆ เมื่อเจ้าเฟิงได้ยินเช่นนั้น ในใจก็เห็นด้วย สายเลือดโบราณของแมงป่องยักษ์โบราณนี้แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ได้ทำให้พลังสายเลือดในร่างของเจ้าเฟิงรู้สึกถึงแรงกดดันได้ เพราะสายเลือดในร่างของสัตว์ปีศาจตัวนี้บริสุทธิ์ยิ่งนักเมื่อเทียบกับบัวข้างหลังเหล็กก่อนหน้า ที่มีสายเลือดโบราณเพียงเจือจาง แมลงป่องยักษ์โบราณนี่มากมายนัก ตำหนักผาดำและตำหนักมารจันทราร่วมมือกันยังยากที่จะชนะ เหตุใดจึงต้องลงมือลงแรงมากถึงเพียงนี้ ในใจของเจ้าเฟิงปรากฏความสงสัยขึ้น การกระทำเช่นนี้ได้สร้างผลประโยชน์ใดให้แก่สองยอดสำนักกัน จากนั้นเด็กหนุ่มจึงเปิดดวงตาเทพเจ้า ทำความเข้าใจถึงสถานการณ์เบื้องหน้า ไม่ช้าเขาก็เข้าใจถึงเหตุผล ถ้ำขนาดใหญ่เบื้องหลังแมงป่องยักษ์โบราณนี้ ภายในได้ปรากฏกลิ่นอายบางอย่างขึ้น ชื่อกุ้ยและผู้ฝึกตนขั้นนายเหนือแท้ชุดสีเลือดจากตำหนักมารจันทรา ได้พยายามที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของแมงป่องยักษ์โบราณหลายครั้งหลายครา แต่ทว่าสุดท้ายแล้วก็ล้มเหลว แมงป่องยักษ์โบราณได้ป้องกันทางเข้าถ้ำยักษ์อย่างหนาแน่นไม่หลีกทาง ไอเวรนี่ไม่ถูกหลอกเลย ชื่อกุ้ยและชายหนุ่มชุดสีเลือดพยายามล่อมันไปหลายครั้งแต่ทว่าก็ล้มเหลว เพราะแมงป่องยักษ์โบราณต้องป้องกันทางเข้า มันจึงไม่อาจลงมืออย่างสุดตัวได้ หรือมิเช่นนั้นจำนวนคนตายของตำหนักผาดำและตำหนักมารจันทราที่พ่ายแพ้ ให้แก่การโจมตีอย่างบ้าคลั่งของแมงป่องยักษ์โบราณย่อมไม่หยุดอยู่แค่นี้ เย่หยานหยูย่อมเห็นถึงจุดนี้ ในตางดงามส่องประกายวูบมองไปยังถ้ำเบื้องหลังของแมงป่องยักษ์โบราณครั้งแล้วครั้งเล่า ในถ้ำนั่นต้องมีของสำคัญอยู่เป็นแน่ กระทั่งทำให้แมงป่องยักษ์นี้ต้องมาป้องกัน ตัวอย่างเช่นลูกแมงป่องยักษ์ หรือสมบัติล้ำค่าอื่นๆที่ทำให้แมงป่องยักษ์โบราณที่มีสติปัญญาสูงนี้ต้องเฝ้าอย่างหวงแหนไม่อาจจากไปได้ จบไปแล้วนะคะทุกคนกับ อี พี นี้นะคะ ก็จริงๆมีเสียงรถไถเข้าไปด้วยแหละนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าโกดังบ้านมิ้นพังนะ ก็เลยตอนนี้กำลังช่างซ่อมอยู่นะคะ ก็บางทีก็ขับรถคีบกันนะคะ ก็มีเสียงดังเข้ามาแทรกรบกวนนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะทุกคน ก็เอาเป็นว่าสำหรับตอนนี้จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมิ้นจังไปอ่านกันต่อกับ อี พี ถัดไปเลยนะคะ